สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนค่ะ และก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ คุณครูบุษรันชนหาน คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ โรงเรียนศศิการน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาภาษาไทยค่ะ ในเล่มของคัดไทยค่ะในคลิปที่แล้วนะคะ ก็ได้ให้การบ้านเด็กไปทั้งหมด สอง หน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ ห้า แล้วก็หน้าที่ หก นะคะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ส่งมาอวดเพื่อนๆให้คุณครูได้ดูได้ด้วยนะคะ ในไลน์ของกลุ่มอนุบาลหนึ่งของเรานะคะ ส่งมาอวดเพื่อนๆด้วยนะคะค่ะ ในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็ก่อนที่เรานะคะจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปท่องกอไก่ เอ บี ซี เหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่าในการเรียนปกตินั้นคุณครูสอนเด็กๆอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ จะต้องท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก เอ บี ซี ท่องสีจำนวนเลขนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็การสอนออนไลน์นะคะ ก็เหมือนกับการสอนปกติที่โรงเรียนค่ะ ทำยังไงก็ทำอย่างนั้นนะคะ เราจะไปทบทวนนะคะ การท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ไปกันเลยค่ะ
พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัว มาเรียนรู้เรื่องรูปและเสียงของพยัญชนะกันค่ะ ลองฟังเสียงของพยัญชนะ โดยใช้เมาส์เลื่อนไปที่พยัญชนะนั้น กอไก่ ขอไข่ คอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ อ่า ฝึกท่องเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ แม้ว่าโรงเรียนจะปิดนานแค่ไหนก็ช่างเลย พอเปิดมาเด็กๆก็จะสามารถท่องได้ เพราะว่าการเรียนออนไลน์ก็เหมือนกับการเรียนประจำอยู่แล้วนะคะ อ่า คุณครูสอนในภาคประจำยังไงนะคะ ก็คือการเรียนออนไลน์ก็สอนเช่นเดียวกันอย่างนั้นเลยนะคะ ก็ให้เด็กๆฝึกท่องเป็นประจำนะคะ ต่อจากการท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก เราจะมาร้องเพลง เอ บี ซี กัน ไปกันเลย
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your A B C. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your A B C.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your A B C.
ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่น้องๆได้เห็นกัน เป็นแบบที่เรียกกันว่าตัวพิมพ์ใหญ่นะขอรับ ต่อไปเรามาดูแบบที่เป็นตัวพิมพ์เล็กกันบ้าง
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your A B C.
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คุณครูอาจจะพูดบ่อยนะคะ ในการที่เด็กๆฝึกท่อง ฝึกอ่านเป็นประจำ แต่ว่าคุณครูอยากให้เด็กๆได้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเรียนออนไลน์ แต่ว่าถ้าเด็กๆฝึกเป็นประจำสม่ำเสมอเด็กๆก็ จะ ท่องได้จำได้เหมือนกับเรียนปกตินะคะ ต่อจากเพลง เอ บี ซี เราก็จะไปที่เพลงกุ๊กไก่ แล้วก็ต่อด้วย เพลงเป็ดกับก้าบกันนะคะ เราจะได้ผ่อนคลายอารมณ์ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ ไปกันเลย
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่พาเรียบเดินคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ่ย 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 ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่พาเรียบเดินคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ่ย
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ
ลูกเป็ดห้าตัวออกไปเดินเล่นเดินข้ามเนินเขาและไกลออกไปแม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบแต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่สี่ตัว ลูกเป็ดสี่ตัวออกไปเดินเล่นเดินข้ามเนินเขาและไกลออกไปแม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบแต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่สามตัว ลูกเป็ดสามตัวออกไปเดินเล่นเดินข้ามเนินเขาและไกลออกไปแม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบแต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่สองตัว ลูกเป็ดสองตัวออกไปเดินเล่นเดินข้ามเนินเขาและไกลออกไปแม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบแต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่หนึ่งตัว ลูกเป็ดตัวหนึ่งออกไปเดินเล่นเดินข้ามเนินเขาและไกลออกไปแม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบแต่ไม่มีเจ้าลูกเป็ดกลับมา แม่เป็ดแสนเศร้าออกไปเดินเล่นเดินข้ามเนินเขาและไกลออกไปแม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบและเจ้าลูกเป็ดกลับมาทั้งห้าตัว
ค่ะ เราก็ได้ผ่อนคลายอารมณ์นะคะในการอ่าร้องเล่นเต้นตามเพลงกันแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนค่ะ ในคลิปคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิชาภาษาไทยค่ะ ในเล่มของวิชาคัดไทยค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองหยิบหนังสือคัดไทยขึ้นมานะคะ ในคลิปที่แล้วคุณครูได้สั่งการบ้านไปทั้งหมดสองหน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ห้าแล้วก็หน้าที่หกค่ะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งมาอวดเพื่อนๆแล้วก็อวดคุณครูด้วยนะคะ ถ่ายรูปส่งมานะคะ ค่ะ ในวิชาภาษาไทยในเล่มคัดไทยนี้นะคะ ก็เราจะมาเริ่มกันที่หน้าที่เจ็ดค่ะ อ่า รบกวนท่านผู้ปกครอง เปิดหนังสือคัดไทยในหน้าที่เจ็ดค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในหน้าที่เจ็ดให้ทำอะไรคะ อ่า ให้เรียนลากเส้นตามรอยประ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ ในรูปแรกค่ะ ในรูปแรกก็จะเป็นรูปเหมือน อ่า เด็กผู้หญิงนะคะ ที่ ที่นั่งอยู่บนล้อจักรยานใช่ไหมคะ ที่มีแค่ล้อเดียว อ่า แล้วก็จะให้เขียนตามรอยประที่เป็นวงกลมใช่ไหมคะ อ่า ก็ให้วงกลม อ่า วงกลมตามตัวอย่างให้สวยงามนะคะ ให้เด็กทำเองค่ะ ให้เด็กทำเองค่ะ ให้เขียนเองนะคะ ท่านผู้ปกครองแนะนำได้ค่ะ แต่ว่าให้เด็กเขียนเองนะคะ อ่า ก็จะมีอยู่ทั้งหมด อ่า สี่แถว อ่า มีสี่แถวก็เขียนตามรอยประให้สวยงามเลย แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ระบายสีรูปของเด็กผู้หญิงที่ อ่า อยู่บนล้อจักรยานหนึ่งล้อ ระบายให้สวยงามค่ะ เรามาดูรูปที่สองค่ะ รูปที่สองก็จะเป็นรูป อ๋อ มี มีคนขี่รถเยอะเลยนะคะ ต่อแถวเรียงกันไป แล้วก็จะมี อ่า แล้วก็จะมีเหมือนตำรวจใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็จะมายืน อ่า จะมายืนบอกว่า เออ รถตรงนี้รถเต็มนะ อ่า ก็ให้ระบายสีค่ะ ให้ระบายสีทุกรูปเลยให้สวยงามนะคะ แล้วก็จะมาดูข้างล่างค่ะ ก็จะเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปของเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายกำลังจะเล่น อ่า วงกลม เล่น อ่า เหมือนกับเป็นวงล้อใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีไม้ ถ้าจะเป็นการละเล่นของสมัยเก่านะคะ ทุกวันนี้ก็อาจจะไม่เห็นแล้วนะคะ ก็ให้ระบายสีรูปของเด็กผู้ชายที่เล่น อ่า เล่นของเล่นด้วย เล่นที่เป็นวงกลมมีไม้ตรงนี้ก็ให้ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็ให้เขียนตามรอยประ อ่า ให้เขียนตามรอยประที่เป็นรูปวงกลมนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่แถวเช่นเดียวกัน อ่า ให้เขียนตามรอยประให้สวยงามเลย ให้เด็กๆทำเองนะคะ ทำเอง ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่ง ให้เพื่อนๆแล้วก็คุณครูได้ดูด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่เจ็ดค่ะ ต่อไปเราจะมาเปิดดูการบ้านหน้าที่แปดค่ะ เราจะมาดูการบ้านที่แปดของวิชาภาษาไทยในเล่มคัดไทย ว่าจะมีอะไร รบกวนท่านผู้ปกครอง เปิดหนังสือให้เด็กๆแล้วก็แนะนำเด็กๆด้วยนะคะ ในหน้าที่แปด ในหน้าที่แปดให้ทำอะไรคะ ให้นักเรียนลากเส้นตามรอยปะ แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามเหมือนเดิมเลยอ่ะรูปแรก รูปแรกเป็นรูปอะไรคะ อ๋อ ก็จะเป็นเหมือนรูป เป็นรูปเด็กใช่ไหมคะ แล้วก็จะดึงเชือกอยู่ แล้วก็จะมี อ่า แล้วก็จะมีวงล้อใช่ไหมคะ วงล้ออยู่ข้างบน ค่ะ ใน อ่า ในภาพนี้จะให้เขียนรอยปะที่เป็นรูป อ่า เป็นรูปคล้ายๆ เป็นวงกลม แล้วก็จะมี อ่า ขีดเส้นลงมาใช่ไหมคะ ก็เหมือนตามภาพเลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ ห้าบรรทัด อ่า ห้าบรรทัดก็ให้เด็กๆเขียนตามรอยประให้สวยงาม ให้ทำเองค่ะ ให้ทำเองนะคะ ผลงานจะออกมาเป็นยังไงคุณครูก็ รักเลย แล้วก็ถ้าเด็กๆทำเองคุณครูชื่นใจหมดทั้งนั้นเลยนะคะ เด็กทำเองแล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ ต่อไปใน รูปถัดมาก็จะเป็นรูปเหมือน อ๋อ มีเพื่อนนะคะ เล่นฟุตบอลนะคะ ก็ส่งโยนให้กัน อ่า สองสามคู่เลย แล้วก็ให้ระบายสีทุกรูปเลยนะคะ ให้ระบายสีสวยงามทุกรูปเลย ให้เด็กๆทำเองนะคะ แล้วก็ในรูปข้างล่างก็จะเป็นเหมือนมีผู้ชายกำลังดึงเลยนะคะ กำลังดึงลูกรอกเลยนะคะ ดึงก็ให้ระบายสีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ให้เขียนตามรอยประ อ่า ให้เขียนตามรอยประนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้าแถวนะ ห้าแถวก็ให้เด็กหัดเขียนทำเองนะคะ ทำเอง ผลงานจะออกมาเป็นยังไงก็ช่างคุณครู รักหมดเลย ขอแค่เด็กทำเอง หัดจับสอระบายสีด้วยตัวเองนะคะ การบ้านวิชา ภาษาไทยในเล่มคัดไทยก็จะมีทั้งหมดสองหน้าค่ะ ก็จะมีหน้าที่เจ็ด แล้วก็หน้าที่แปดค่ะ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มมาอวดเพื่อนๆแล้วก็คุณครูด้วยนะคะ ค่ะ ก็ในคลิปคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ